พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
โอ้โห ดูละลานสุดลูกหูลูกตาจริงๆ สำหรับสวนผักบุ้งที่เกษตรกรรุ่นใหญ่อย่างป้าเล็ก แกเอาใจใส่ดูแล ที่ลงแรงและลงทุนที่ต้องบอกว่าไม่เยอะเลย แต่กลับได้มาเกินคุ้ม และแน่นอนว่าคุณกิติไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมชมและพูดคุยกันครับ
เรามาติดตาม ผลผลิตจากช้างสยามนะครับ ที่ บางเลนจังหวัดนครปฐม ที่เห็นอยู่เนี่ยผักบุ้งงามมาก เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
เล็กทำวิถีสามสิบสองทับหนึ่งหมู่สองตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
เอามาใช้แล้วมันเป็นยังไงมั่ง
มันก็ดีน่ะ
มันดียังไงมั่งเอาเอาตอนที่เอามาฉีดอะตอนเอาของผมมาฉีดอะมันเป็นไง มันดียังไงมั่ง
ถ้าฉีดไปเนี้ยสองสามวันมันก็เริ่มไอ้นั่นแล้วนะมันรู้แล้วนะ
ไวไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันเริ่มว่าเริ่มจะรู้ว่ามันเขียวไหม
ฉีดไปเยอะไหม ฉีดไปเยอะไหม
ฉีด
ใช้ของผมไปเยอะไหม
ฉีด ตอนแรกๆหลายเที่ยวเหมือนกันนะสามสี่เที่ยวตอนแรกๆเลย
แต่ฉีดไปก็คือก็ได้ผลดี
ก็ดีเออดี
เนาะที่เห็นเนี่ยผักบุ้งเนี่ย งามดีเนาะ
งามถ้าเรามาฉีดยิ่งงามใหญ่
ก็ดูเอาเถอะครับ ผักบุ้งที่นี่หลังจากได้ใช้ช้างสยามมันช่างงามอย่างที่คุณกิติพูดจริงๆ ลำต้นยาวตรง ปล้องใหญ่ ใบเขียวสวย น่ากินใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็ใช่ว่าป้าเล็กแกจะใช้ช้างสยามกับผักบุ้งเท่านั้น แกยังใช้กับนาข้าว มะเขือ และข้าวโพดอีกด้วย ผลที่ได้ก็เกินคาดไปตามระเบียบล่ะครับ
ผลลัพธ์ที่ได้อะหลังจากฉีดแล้ว มันมันดีไหม
ข้าวหรืออะไร ข้าวหรืออะไร
ทุกอย่างที่ใช้อะ
อ๋อข้าวก็ดี
อืม ยี่สิบแปดไร่สามหกเกวียน แล้วแล้วเมื่อก่อนล่ะ
เมื่อก่อนก็สามสิบป่า
อ๋อ อ๋อโอเคยี่สิบแปดไร่สามหกเกวียนปกติถ้าเกิดอากาศร้อนมันจะไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อมันจะไม่ถึง
มันจะรีบ
โอเคมันจะรีบแต่ว่าแต่เนี้ยมันก็ยังได้เท่าเดิมเพียงแต่อากาศมันร้อนถูกไหม
เออใช่ค่ะมันร้อน
อ๋อ
นี่ก็ดูพริกนี่นะต้นเบลอน่ะ
อ๋อจากต้นเล็กๆแล้วมันใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มันก็มันก็เห็นผลผลิตที่มันดีขึ้น
มะเขือที่มันปลูกใหม่ๆนะโอ้โหใบอย่างเงี้ย
อืม โอ้
ใบใหญ่ ข้าวโพดนะธรรมดามันออก มันจะออกดอกแน่นะ
ครับ
เราทำปลูกกินมันมากแล้วเราก็ว่าเฮ้ยมึงปลูกข้าวโพดอะไรของมึงวะงวดนี้
เออ
มันดันออกดอกแล้วแล้วพอไม่กี่วันมันก็ฝักใหญ่ใหญ่
อืม
แล้วทำบ้านในคนทำบ้านมาป้า ข้าวโพดป้ามันโตอะกูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
อืม
แล้วแน่นทุกฝักเลยนะออกมา
อืมแสดงว่า มัน มันโตเร็วถูกไหม
เออมันออกดอกเร็วแต่ว่า
เออมันออกมันออกออกเร็ว
ฝักยังไม่ออกฝักยังไม่ค่อยออก
ใช่แต่พอมันออกฝักเนี่ยเม็ดมันแน่น
เออแน่นหมดเลยอะ
ทุก มันสมบูรณ์
เออ
เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจนะครับ ไม่ว่าจะใช้กับอะไรก็ได้ และยิ่งกับผักบุ้งที่เป็นรายได้หลักของป้าเล็กแล้ว ก็เห็นผลชัดเจน แถมรายได้ดี มีคนมารับซื้อไม่ขาด แบบนี้นี่แหละครับ คือความพึงพอใจขั้นสุดของเกษตรกรไทย แล้วอย่างนี้จะไม่วางใจใช้ช้างสยามได้ยังไง จริงไหมล่ะครับ
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบ ย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็ม ใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม